เอย yo what's up ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Krawee ครับ ก็ รอบนี้ก็จะเป็นรอบแก้มือเนาะผมก็ได้ ไปทำการฟาร์ม rank GM มาแบบบ้าคลั่งนะครับ ดู ก็ครบ 13 ตัวแล้วเนาะนี่ ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ เอามายัด tier แล้วนะครับ นี่ โอเคห้างก่อน โอเค ระดับเพิ่มขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่า ถ้ากินน้ำยา tier แล้วมันจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยว จะลงหอคอยเลยนะครับ โคตรเปลืองอะแต่แบบ เรารีบไง เราค่อนข้างรีบนะครับ ดู ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ Full GM แต่ว่า damage มันต้องไปตีไอ้นี่ก่อนวะ เออ ต้องมาตีไอ้พวกนี้ก่อน ได้ปะตีแล้วได้เลยปะวะ โอเค ตันแล้วนะครับ ก็ยังแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันก็ยังไม่สุดนะ แต่ว่าก็ผมคิดว่ามันดีกว่า รอบที่แล้วแน่นอนนะ เพราะว่า มันเป็น GM แบบ full team เนาะ นอกจาก tier จะไม่ตันแล้วนะครับ ก็ <coughs> tier ไม่ตันแล้วไอ้ stat ก็ไม่ตันด้วยนะครับ โอเค แต่ผมคิดว่า damage มันน่าจะ รุนแรงนะครับทำลายล้างแบบโหดร้ายนะครับ <laughs> รอบนี้แหละผมจะปีนหอคอยแบบ motherfucker เลยมา ผ่านแน่นอนรอบเนี้ย ผ่านปะวะ โอเค ยืนที่ 40 ได้นะครับ ก็เดี๋ยว บูทน้ำยาด้วยนะ เดี๋ยวบูทน้ำยาด้วยมันจะเป็นเท่าไหร่ โอ้โห แต่แบบ ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำยาอีกแล้วเหรอ น้ำยาเหลือขวดเดียว ตอนนี้หอคอยก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆตอนนี้ก็เหมือนแบบ ก่อนหน้านี้ก็แสดงว่า คลิปที่แล้วผมเหลือแค่อะไร4ตัวเองเนี่ยแต่รอบเนี้ย ของจริงนะครับ ออกไงวะ ก็คลิปนี้แบบก็เป็นเวลาตีหนึ่งครับ เกือบตีสองโอ้ ดันในนี่ด้วยเว้ย double เว้ย ใช่ปะ <laughs> ดันแดงด้วย ผมขออนุญาตนี่เลยเดี๋ยวต้องซื้อ ticket ผมเหลือ1,800นะครับ โอเค ไหนวะ น้ำยา อ่ะ พอปะไม่พอค่อยซื้อใหม่นะครับ ผมคิดว่ารอบนี้แหละ นะ ของจริงนะครับ ผมผ่านแน่นอนนะ มั่นใจครับ เราเริ่มที่ชั้นไหนวะ อ่ะ เราลุยตั้งแต่ 20 แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับ ตอนทุกๆ 10 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผม โอเคครับผมก็เดินทางกันมาถึงชั้นที่ 30 แล้วนะครับ ก็ถามว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น 40 ต่อนะครับ ตก 10 ชั้นก็ประมาณกี่นาทีวะยังไม่ได้จับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่ชั้น 40 นะครับ อ๋อ โอเคครับผมก็ถึงชั้น 40 แล้วนะ ก็คือว่ามันใช้เวลา 10 ชั้นเนี่ยประมาณ 2 นาทีนะครับ 2 นาทีต่อ 10 ชั้นนะครับ ก็ผมปีนตั้งแต่ชั้น 20 เนาะ ก็คือปีน 80 ชั้นนะครับ 80 80 80 ก็คือ 8 ใช่ปะ 8 เซตนะครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> ก็คือ 8 คูณ 2 ก็คือ 16 นาทีนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 16 นาทีบวกๆนะครับ ต่ำๆ อย่างต่ำก็คือนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น 50 ครับ โอเคครับผมก็ถึงชั้นที่ 50 แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ผ่านไป 2 นาทีนะครับ โอเค รวดเร็วมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น 60 นะครับ โอเคครับผมก็ถึงชั้นที่ 60 แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ทรงเหรอ แทงจี กากนะครับ โอเค เราไปเจอกันที่ พูดเลยอะ ไปเจอกันชั้นที่ 70 นะครับ โอเคครับ ก็ถึงชั้นที่ 70 แล้วนะครับ เหลืออีก 30 ชั้นเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ ไปเจอกันที่ชั้น 80 ครับผม โอเคครับผมก็เดินทางมาถึงกัน ทุย เดินทางมาถึงกันมาถึงชั้นที่ 80 แล้วนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันเริ่มอืดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องบูตน้ำยานะครับ อ๋อ ยังได้อยู่ สงสัยคิดไปเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันชั้น 90 แล้วผมจะรันยาวเลยนะครับ เอ๊ะ หรือว่าไม่รันดีวะ โอเค ไปเจอกันชั้น 90 นะครับ โอเคครับ ผมก็เดินทางกันมาถึงชั้นที่เท่าไหร่วะ 90 นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าอืดนะ ผมก็เลยทำการบูตน้ำยาแล้วเรียบร้อยนะครับ รอบนี้แหละครับ ผมมั่นใจนะว่า เอาอะไรวะนะ เอ้า ได้โมนาแรง GM โอ้โห คือตีสบายกว่าเขาเรียกอะไรวะผมรู้สึกว่ามันตีเร็วกว่ารอบแรกๆเยอะ ก็ไม่แปลกหรอกนะครับ GM ทั้งทีมเนาะ แล้วมี GM กี่ตัวเองนะไม่ถึง8ตัว แต่รอบเนี้ยของจริงนะครับ ดู สุดๆนะครับ นี่แหละเราจะได้ปิดหอคอย100ชั้นสักทีนะครับแล้วจะได้ไปตามหาไข่เนาะ <laughs> หาไข่แล้วไปหาดาบนะครับ พี่ๆในกิลด์เขาอยากหาดาบนั่นแหละหา relic ดาบแล้วนะครับ แต่แกก็ได้แล้วมั้งครับ แต่ก็อยากให้น้องๆในกิลด์ได้กัน แต่ตอนเนี้ยคือผม น่าจะมั่นใจอยู่แหละว่าน่าจะผ่านครับ1ชั่วโมงครับรอบที่แล้วเก็บแบบ1ชั่วโมงเต็มเลยแบบยังเหลือเท่าไหร่4ตัว แต่รอบนี้มันโอ้โหเพิ่งสังเกต80สบายครับชิวๆเลยอย่างเงี้ย70 DC นะครับรอบที่แล้ว40เอง น่าจะครึ่งชั่วโมงครับได้อยู่นะจบ100นะครับ ก็อาจจะมีตัดตอนบ้างนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันพูดถึงเดี๋ยวผมตัดไปช็อต สัก99แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ โอ้ my god ตอนนี้ก็ ผมนั่งแช่มา1ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้คือ1ชั่วโมงแบบ1ชั่วโมงจริงๆผมตีตั้งแต่ตี 1:45ตอนนี้ตี 2:45แล้วนะครับ โอ้ โคตรทรมานแบบ นี่ DPS 60นะนี่60 DC นะนี่ ก็คือผมบูตน้ำยาแล้วบูตน้ำยาอีกนะครับ แต่เวลาเหลือ30ก็คือเหลือครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงครับ กับอีก9ตัว มันจะไหวเปล่าวะ เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นชั้น100ได้นะแต่ว่าผมตีไข่ไอ้ตีบาบารันไม่ไหววะ ผมต้องไปฟาร์ม ไอ้นี่ ไอ้ตัว เขาเรียกอะไรวะ เรนโกคุนึกออกละใช่ปะ ไม่น่าใช่ ไอ้นี่แหละ นะครับผมต้องไปฟาร์มไอ้นี่แหละให้มันตันนะครับอีก3ตัวแล้วก็ต้องไปฟาร์มหา มาอีกนะครับให้มันเต็มนะ เต็มสล็อตนะครับ13ตัว คือแบบโอ้โห นานแบบนานเกินนะครับตี 3แล้วนี่ นี่ว่าจะนอนตั้งแต่ตี 2เอ้ยตี 1ไม่ได้นอนเลย คือแบบ มัน นั่นแหละครับเยอะเกินนะครับใครจะมาตีก็ไปหาทำ damage ไว้เยอะๆนะ100ขึ้นซะนะครับ50มัน เสียเวลานะครับ ก็คือผมอยากทำให้มัน จบๆแหละเอาง่ายๆนะครับ โอเค เหลืออีก 8 ตัวนะครับ เลือดแบบโคตรเยอะเลย โอเคเดี๋ยว เหลือตัวเดียวครับ ผมจะถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายจริงๆ เลือด 6 UD นะครับ เลือดโคตรเยอะนะครับ มาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ผมตีไว้ประมาณ นั่นแหละประมาณ 23 10ดูไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ คือแบบ โอ้ ตัวสุดท้ายแล้ว โคตรเหนื่อย อย่าหาตีนะครับ ตกใจหมดกระตุก คือแบบมันเหนื่อยนะเว้ย กว่าจะมาถึงจุดๆนี้อ่ะ ก็คือ damage แบบเพิ่มขึ้นมาแค่10 DC คือมัน 10 ถึง 20 แหละ 20 DC นะครับ คือมันต่างกันมากนะครับ ตอนแรกอ่ะ คือมันเหลือ 4 ตัวแล้วก็เวลาหมดเลย ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วก็ 20 22 ประมาณนั้นนะครับ เหลือ 22 เวลา ก็นะ ถามมันผ่านได้ไหม มันผ่านได้แล้วครับ แต่แบบ 1 ชั่วโมงอ่ะ คุณต้องแลกอ่ะ ผมว่าเอาเวลาไปทำตัวให้ตันก่อนดีกว่านะครับ อาจจะช่วยลดลงมานิดนึงครับ เหลือสัก 40 นาทีอะไรอย่างงี้นะครับ แต่คือผมจะเอา relic ไง ตีสามหนึ่งนาทีละนะครับ ใกล้ละ อย่าค้าง ขอร้อง ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ความจริง นิดเดียวครับ ใกล้แล้ว มา 6 แล้ว 5 4 3 2 ไหลละ 1 เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับผม ชั้นที่ 100 แล้วนะครับ ก็ใครจะตีก็ตีแล้วผมไม่ตีแล้วคนหนึ่งนะ ไม่ไหวครับ หรือว่า 20 นะครับ เวลา 22 นาทีผมจะตีบาบารันตายหรือเปล่านะครับ บาบารันหรือบาบาเลียนวะ จะตีตายไหม ขออนุญาตกอคลิปนะครับ ขออนุญาตตัดเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ โอ้โห ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ตอนนี้ก็ตีสามยี่สิบเอ็ดแล้ว แล้วเวลาก็ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจของผมนะครับ เวลามันก็เหลือ 2 นาทีครึ่งนะครับ กับอีก 6 UD นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะทันแหละ คิดว่าน่าจะทันนะครับ หวังว่าคงจะทันแหละ ตกนาทีละ 6 นาทีละ 3 UD โอ้ย <laughs> ทัน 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 ผมว่าทันเว้ย มันต้องทันดิวะ คือแบบเราฝ่าฟันกันมา เราอดนอนนะครับ ตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ ก็ตีสองใช่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วแหละตอนเนี้ย ผมว่าทันเว้ย ทันเว้ย จัดให้หน่อยเถอะจริง สับ relic ทันป่าวะ กลัวสับแล้วมันจะพลาดอะดิ ทันเถอะ ทันแหละนะ ทันทันทัน <laughs> ตอนนี้คือกลัวครับกลัวไม่ทันและขอนะขอคือแบบ drop ไข่เลยได้ไหม ขอ drop ไข่เลยนะครับ สองแล้วสองแล้วเหลือหนึ่งแล้ว ไหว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  ไหวดิวะไหวเว้ยทันยังไงก็ทันครับ โอเค ไป ไป ถ้าเหลือ100 DC สับทันปะ สองสาม โอเคเรียบร้อยได้ปะ โอ้ <laughs> โอ้ย relic ไม่ drop ให้ตายเถอะ relic ไข่ ช่างมันไม่เป็นไรผมไม่ไหวละขอตัวนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงคลิปเนาะ โอเคบ๊ายบายครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม